อ่ะเรามาดูคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับเป็นการพบกันระหว่างขุนณรงค์ไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมนะครับเจอกับกระต่ายทองขอสุโขทัย
ยกนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆกันบ้าง กระต่ายทองเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้น ขุนณรงค์เองก็ไม่ตกใจจะชิงเดินเหมือนกันดูนะครับต่างฝ่ายต่างขยับขยับ แข้งขวาเตะเจาะยางไปนะครับโอ้ขุนณรงค์ก็โต้คืนเหมือนกันเจาะยางเอามาดูกันที่วงในแล้วนะครับดูว่าวงในล้วนๆแน่นะครับยกนี้เบียดเข้าไปกระต่ายทองปล้ำในเริ่มตีขุนณรงค์ก็ไล่แขนแล้วก็ตีโอ้ยบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ
แม่กำลังจะบอกพอดีครับว่าในต่อในใครแข็งแรงกว่าครับแต่ว่าเจอเนี่ยครับขุนณรงค์บิดนิดเดียวครับ ว่ากันต่อครับ มาที่นอกต่อนอกกันบ้างครับ ขยับเข้าหาครับกระต่ายทอง วงในจับได้ตีก่อนเลยครับกระต่ายทองก็ตีคืนนะครับพยายามป้ายหน้าขวางหน้ามีศอกสั้นๆด้วยนะครับเอามาสลับครับ อ้าวตั้งกำแพงขวางก็ศอกกันสิครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้โหมาชกไปคึกเหลือเกินครับน้ำเงินกระต่ายทอง มาเขาบอกว่าวันศุกร์นี้19สิงหาคมตรงกับวันเกิดด้วยครับอยากจะคว้าชัยครับมาก่อนฉลอง happy birthday ครับพี่อาลี
โอ้โหแต่มาทุกลูกจริงๆจะ happy birthday ได้หรือเปล่านะครับต้องถามทางขุนณรงค์เอาดูจังหวะการขวางหน้าขวางทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหเริ่มจะแทงได้เจ็บๆมาดูยก4นะครับในช่วงพักยกนี่โอ้โหทีมงานบอกให้เบียดปล้ำในอย่างเดียวกระต่ายทองออกมานี่เดินเบียดเดินชนถึงตัวตลอดขุนณรงค์ก็อาศัยจังหวะนะครับมีแข้งขวานี่คอยโต้ดูว่าจะต้านได้หรือเปล่าเพราะแข็งแรงเหลือเกินแล้วก็เดินขู่รุ่นน้องด้วยกระต่ายทองดูว่าเริ่มแรงเริ่มได้ใจนะครับโอ้โหแต่เดินเข้าไปนี่โดนสายหน้ายาวๆนี่สวยครับขุนณรงค์ทำได้ดีครับ
วงในครับวงในแต่ตอนนี้ยังตีลำบากครับเพราะขุนณรงค์แกไม่เอาด้วยครับ ประเภทขวางได้ตีดีเลยครับแต่ว่าถึงตัวได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับเดินเข้าหาครับเจอแข้งมาก่อนโต้คืนด้วยแข้งขวาครับกระต่ายทอง
โอ้โหนี่ครับมา ขุนณรงค์รุ่นน้องแดงเอ้านี่ครับมาตอนนี้ไม่สนแล้วครับดับเครื่องชนกระต่ายทองมายก4ตอนนี้เร่งเต็มเกียร์ <laughs> เก๋าเหลือเกินมีเอาเท้าเหยียบเชือกไว้อีกเอ้าติดเข้าไปติดเข้าไปกระต่ายทอง
เอาละครับถ้าห่างเมื่อไหร่นี้ก็จะโดนแข้งทันทีนี่แหละครับแข้งซ้ายขาเอาไว้มาดูเบียดเข้าไปโอ้ยใครว่าหยุดไปนานนะครับแต่ดูยิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินกระต่ายทองเบียดเข้าไปปล้ำในขุนณรงค์ก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดไม่ยอมนะครับสงครามเข่าครับดูคู่นี้เอาใครจะยุบใครจะย่นก่อนกันเท่านั้นแหละครับ
โอ้โหได้เห็นแล้วนะครับ นอกกับในครับนอกกับในเดินเข้าหาครับกระต่ายทองเดินเข้าไปชันเข่าเข้าหาครับ ได้ไม่ได้เอาแข้งขวาไปโต้ด้วยแข้งคืนมา เอามาเอาคอมาเอาคอมาครับ ได้ไม่ได้ครับแหมไปคิดช้าทำช้าเสร็จนะครับพยายามป้ายหน้าขวางหน้าครับเสียบขวา
โอ้โหหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชประกบไว้แบบนี้มาสี่ยกมายังเจียวจ้าวอยู่ครับไม่มีจากเลยนะครับมาราคามาพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินโอ้โห มาคนละแข้งคนละแข้ง
ดูว่าถ้าเดินช้าก็จะโดนแข้งของขุนณรงค์แต่ว่าวงในพอปล้ำได้ก็ดูดีนะครับโอ้เกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปเลยไกรทองกระต่ายทองยังคงเบียดนะครับชนอย่างเดียวทีมงานนี่บอกให้เดินไม่ต้องถอยโอ้แต่ว่าจังหวะดูว่ายังขาดขาดเกินเกินนะครับ มาดูจังหวะดักแทงเตะซ้ายแทงซ้ายยังทำผลงานได้ดีครับขุนณรงค์ถึงตอนนี้เกมการชกก็ถือว่าเบียดกันเหลือเกินครับ
เดินเข้าไปครับวงในแทงตีอีกทีนึงครับกระต่ายทองขุนณรงค์ก็ตีคืนครับแต่กระต่ายทองเนี่ยครับพยายามป้ายหน้าเอาไว้ครับ
เอาละครับเริ่มมายก5นี่สถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยนะครับโอ้โหกระต่ายทองนี่พยายามจะเบียดมีศอกสลับแล้วก็ปล้ำในตีเข่าในช่วงพักยกทั้งสันติอุบลลองอุบลนี่โอ้โหลุ้นกันตัวโกงเหมือนกันโอ้โหลูกนี้กระโดดเข้าไปจันล็อกนะครับมาโดนลูกขวางเอาไว้ดูว่าขุนณรงค์ในลูกขวางพอขวางได้เอาเลยครับวงในก็ยังถือว่าคู่ขี้ครับคู่นี้ดูแล้วนะครับว่าโอ้โห โอกาสที่จะเจอกันเป็นไฟที่2นี่ก็มีนะครับ4ยกนี่สถานการณ์ถือว่าเบียดกันเหลือเกินมาจากกันก็ยกสุดท้ายนะครับสายยาวๆโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันกระต่ายทองนี่ออกอาการช้าไปให้เห็นเลยแต่ก็ยังมีฮึดพยายามจะเดินขยับเข้าหาขอหมัดเดียวดูขุนณรงค์ขยับหลอกนะครับมั่นใจบอกพอแล้วแต่กระต่ายทองไม่สนนะครับยังไม่พอขอหมัดเดียวเอาทันไม่ทันครับเบียดเข้าไปทิ้งทั้งตัวโอ้ครบ5ยกไปแล้วนะครับ
เดินไปรับใบให้คะแนนจากท่านสุดท้ายครับ แล้วก็มุมแดงครับขุนณรงค์ ไกรศิริภพบ๊อกซิ่งยิมครับ วันนี้รุ่นน้อง ขวาชัยครับเอาชนะคะแนนกระต่ายทองขอสุโขทัยไปแบบสนุกเลยครับ